เปิดชีวิต ‘ตุ๊ก ดวงตาในวัย เจ็ดสิบ ตกเป็นบ้านน้อยไม่รู้ตัว เป็นนักแสดงรุ่นแม่ที่คิวทองสุดๆ ล่าสุด ‘ตุ๊ก ดวงตา ตุงคมณี ล่าสุดหวนกลับเข้ามาร่วมงานกับทางช่องเจ็ด หลังทิ้งห่างไปนานหลายปี งานนี้ ‘ตุ๊ก ดวงตาเผยว่า เป็นเพราะเล่นละครช่องอื่นแล้วมีงานต่อเนื่อง คิวก็เลยรันไปเรื่อยๆ เผยปีที่ผ่านมารับละครถึงสี่เรื่อง ปีที่แล้วรับเยอะเพราะมันมีดวงใจเทวพรหม มีห้าเรื่อง แล้วก็มีเรื่องอื่นอีก ส่วนปีนี้ก็เล่นต่อเนื่องกันมา แต่ก็มีใกล้จะปิดกล้องแล้ว ก็จะมีละครติดต่อมาใหม่อีกเรื่องหนึ่ง อายุใกล้ เจ็ดสิบ แต่ยังแต่งตัวเฟี้ยววัยรุ่นมาก เพราะไม่แต่งตัวตามวัย เป็นคนไม่แต่งตัวตามอายุ เพราะวัยเรามันเยอะแล้วนะ ถ้าเผื่อเราแต่งตัวตามวัย นี่เราเป็นคนแก่เลยนะ เพราะใกล้จะ เจ็ดสิบ แล้วไง ปีนี้อายุ หกสิบเก้า แต่คนจีนเขาไม่พูดเลขเก้า ใครถามก็จะบอกว่า หกสิบแปด แต่จริงๆคือ หกสิบเก้า ปีหน้าก็ เจ็ดสิบ แล้ว ธรรมเนียมจีนเขาไม่พูดเลขเก้า เขาบอกว่ามันไม่ดี เนี่ยแหละถ้าเราแต่งตัวตามวัย เราก็ควรจะแต่งตัวอีกแบบหนึ่งถูกไหม แต่ในเมื่อรูปร่างเรายังแต่งได้ก็แต่งไปไม่ต้องสนใจ ใครจะว่ายังไงตัวเราอยากจะแต่งก็แต่ง เราก็ไม่ได้แฟชั่นจ๋าเกินเหตุหรือว่าน่าเกลียด บทดราม่าแรงๆไม่มีผลเพราะคัดปุ๊บก็ตัดได้เลย ไม่ติดไปกลับบ้าน อันนี้ได้เทคนิคมาจากหลวงพ่อด้วยนะ หลวงพ่อเคยบอกว่าอย่าเอาตัวเองเข้าไปอินขนาดนั้น สมมุติหนูเข้าไปเล่นในฉากที่กำลังโกรธใครอยู่มากๆ แล้วร้องไห้เศร้าโศก อีกทั้งตุ๊กยังเปิดใจว่าย้อนกลับไปพูดถึงความรักที่จริงจังในชีวิตครั้งแรกที่คบหาก็คือ พ่อของลูก เราอยู่เมืองไทยส่วนเขาอยู่เมืองนอก แล้วเขาเป็นคนเจ้าชู้อยู่แล้ว พอเราท้องเขาก็ยิ่งเจ้าชู้หนัก จนเราต้องโทรสั่งให้เขากลับเมืองไทย ไม่อย่างนั้นจะทำแท้ง แล้วก็เพราะความเจ้าชู้เนี่ยแหละที่ทำให้ไปกันไม่รอด มาถึงรักครั้งที่สองก็คบๆกันอยู่ แต่จู่ๆเขาก็มาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะต้องไปแต่งงานแล้วนะ พอเขาแต่งงานเขาก็ไม่ยอมเลิกกับเรา